การใช้ชีวิตที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญถ้าหากว่าผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์ที่หวังประโยชน์หวังความเจริญหวังประโยชน์หวังความสุขแก่บุคคลทั้งหลายก็คงแนะนำให้เขาเนี่ยรู้จักว่าอะไรเป็นทางแห่งความเจริญและ ทางแห่งความเสื่อม การชี้แจงให้เขารู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญแล้วก็เหตุแห่งความเสื่อม เบื้องต้นเลยเนี่ยนะการใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างไรก็เกี่ยวกับเรื่องการคบคนและเป็นอันดับหนึ่ง เด็กทั้งหลายเนี่ยนะเขาจะรู้ได้อย่างไรว่า ใครควรคบใครไม่ควรคบซึ่งอันนี้เราต้องบอกบอกเขาว่าใครควรคบใครไม่ควรคบเราได้บาปติดตัวมาหลายๆอย่างชีวิตผิดพลาดหลายครั้งเนี่ยเพราะอะไร เพราะเราคบคนผิดเชื่อคนผิดเพราะฉะนั้นวิชาครูก็คือให้วิจารณญาณเรื่องการ คบคนว่าใครควรคบใครไม่ควรคบ ซึ่งอันนี้ภาพเราต้องชัดเจนในใจแล้วว่าใครควรคบใครไม่ควรคบ ไม่ใช่บุคคลแต่ลักษณะ ก็แบ่งอย่างสองอย่างบุคคลเนี่ยน่าสงสารแต่พฤติกรรมน่าตำหนิ อย่างสมมติถ้าเรามีน้องอยู่คนหนึ่ง ไอ้ความเป็นน้องเนี่ยก็คือบุคคลใช่ไหม เป็นที่ตั้งแห่งความรักเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นใจ แต่ถ้าพฤติกรรมเลวทรามอ่ะ แยกคำว่าน้องกับแยกพฤติกรรมออกไป บุคคลทั้งหลายที่เกิดมาในโลกมันน่าสงสารเท่ากันหมดแหละ มันทุกข์เหมือนกันเนี่ยนะตื่นเช้าสายบ่ายค่ำกลางใช้วันนะอดอยากหิวโหยเป็นต้นเนี่ยคือคือสรุปว่าใช้ชีวิตกลางวันกลางคืนเหมือนเหมือนกันหมดแหละ อันนี้ในแง่ของบุคคลแต่ในแง่ของพฤติกรรมล่ะ ก็เรียกว่าแยกพฤติกรรมกับบุคคลออกจากกันทีนี้บุคคลทุกคนน่าสงสารหมด แต่พฤติกรรมอันเนี้ยพฤติกรรมเลือกคบว่าใครมีพฤติกรรมที่สมควรคบหรือสมควรห่าง พฤติกรรมแบบนี้ควรอยู่ใกล้หรือควร อยู่ไกลควรใกล้ชิดหรือควรออกห่างอย่างปัจจุบันเนี่ยนะเด็กติดยาเสพติดมันไปอยู่ๆมันไปติดเองเลยใช่ไหม บางทีเด็กติดยาเสพติดเพราะเข้าใจผิด เข้าใจผิดเห็นบุคคลโดยที่ไม่เข้าใจพฤติกรรมเห็นเออเนี่ยเพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราอันนี้คือบุคคล แต่แยกพฤติกรรมว่าอันนี้คนดีคนชั่วไม่เป็น เพื่อนอย่างหนึ่งความดีความชั่วอีกอย่างหนึ่ง พอแยกแยะว่าใครดีใครชั่วไม่เป็นพฤติกรรมใดดีพฤติกรรมใดชั่วไม่เป็นผลลัพธ์ตามมาคืออะไร ก็คบคนไม่เป็นเพราะฉะนั้นคนที่ควรคบกลับไม่ได้คบคนที่ไม่สมควรคบกลับ ไม่ได้คบชีวิตก็เลยตกต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคบคนผิดเพราะฉะนั้นมงคลเนี่ยนะเหตุแห่งความเจริญพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ให้เว้นจากคนพาลให้ไปคบบัณฑิตแต่คนพาลเนี่ยเขาเรียกว่าดูที่ลักษณะ บัณฑิตก็ดูที่ลักษณะ เรียกว่าเครื่องหมายเนี่ยนะเครื่องหมายลักษณะก็คือเครื่องหมายยี่ห้อ ยี่ห้อแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้คนพาลยี่ห้อแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า บัณฑิต ใครก็ตามที่พูดทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาแล้วก็ด้วยใจนั่นเรียกว่าคนชั่ว ผู้ใดที่มีพฤติกรรมชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเรียกว่าคนชั่วผู้ใดมีพฤติกรรมดีด้วยกายดีทางวาจาดีทางใจเรียกว่าคนดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกคบว่าขณะใดใครเป็นคนดีขณะใดใครเป็นคนชั่วอันเนี้ยซึ่งเป็นเบื้องต้นของการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าจะเจริญหรือจะเสื่อมแม้กระทั่งว่าในระดับสูงไปแล้วเนี่ยค้าขายกำไรหรือขาดทุนล่มจมหรือล่มสลายหรือเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ที่เรา เลือกคบคนแม้กระทั่งชีวิตคู่ชีวิตครองเรือนเป็นต้นเนี่ยนะ คู่ไหนมีความสุขหรือไม่สุขเป็นต้นก็อยู่ที่ว่าไปคบคนเช่นใด มันคนที่เรารักไม่ได้แปลว่าดีไอ้คนที่ดีไม่ได้แปลว่าเราต้องรักหมดเพราะเราต้องเข้าใจว่าไอ้ความดีกับความชั่วเป็นอย่างไรแล้วก็แยกบุคคลออกมาแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาเข้าใจถ้าเด็กๆเข้าใจเนี่ยนะว่าพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าคนพาลพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าคนดีพฤติกรรมแบบนี้น่าห่างพฤติกรรมแบบนี้น่าคบเราก็ชื่อว่าป้องกันเขาในทุกทิศ มันคนที่เป็นครูอาจารย์คือคนที่ป้องกันเด็กทั้งหลายในทุกทิศ จะต้องแนะนำเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นอะไรปั๊บเนี่ยโอวาทตามมาเลย อันนี้สมควรอันนี้ควรแก่เธอทั้งหลายอันนี้ไม่ควรแก่เธอทั้งหลายเหมือนกับว่าครูอาจารย์เนี่ยไปอยู่ในใจของเขา อย่างผู้ที่ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาเหมือนกันคนที่จะเจริญรุ่งเรืองบรรลุมรรคผลในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าคือคนที่คิดออกหมดเลยว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไงเรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไงเรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างไรทั้งกายกรรมวจีกรรมทั้งมโนกรรมวิธีคิดอะไรควรละอะไรควรกำหนดรู้อะไรควรเจริญอะไรควรทำให้แจ้งเขาจำแนกแยกแยะออกทั้งหมดแล้วคิดตามคำสอนทุกประการ นั่นแหละเขาจะบรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าฉันใดทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายที่อยู่ในโลกเนี่ยปัจจุบัน ก็ซึ่งตรงนี้เราต้องให้วิชาการดูคนเนี่ยต้องเป็น ถ้าวิจารณญาณตรงนี้วิบัติ บางคนก็บอกว่าเออหนูเรียนขยันเก่งๆสอบให้ได้เก่งๆวิชาดีๆจะได้ประกอบอาชีพนั้นอาชีพนี้เป็นต้นจะได้มีเงินเยอะๆถามว่ามีเงินเยอะๆถ้าไปคบคนชั่วครั้งเดียว หมดตัวเลยเพราะแยกแยกไม่เป็นเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างเนี่ยเบื้องต้นของความเจริญความเสื่อมคือ เขาจะคบใคร แม้กระทั่งไล่ตั้งแต่เพื่อนเพื่อนเด็กเพื่อนเด็กเด็กนักเรียนเพื่อนเด็กอนุบาลด้วยกันว่าเขาเขาควรคบเพื่อนประเภทไหน ระดับหนึ่งสองเมื่อเขาเรียนประถม เด็กประถมควรคบเพื่อนเช่นใดมัธยมควรคบเพื่อนอย่างไรหรือเรียนอุดมศึกษาหรือแม้กระทั่งว่าครองเรือนควรคบบุคคลใดหรือที่ทำงานเขาควรทำงานแล้วแยกคบคนได้เป็นเนี่ยนะวิจารณญาณอันเนี้ยเขามีตลอดชีวิตว่าใครควรคบใครไม่ควรคบแยกแยะอันนี้เขาเขาจะมีมงคลติดตัวตลอดไป เพราะจากหลายๆอย่างเนี่ยการแนะนำอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรควรไม่ควรนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อการใช้ชีวิตเรียกว่าสอนวิธีการใช้ชีวิตส่วนความรู้บางอย่างเนี่ยนะเขามาถามหลายคนนะคุณจบปริญญาเนี่ยไอ้วิชาที่คุณเรียนเอามาใช้อะไรบ้าง วิชาสมัยมัธยมนะเอาไปใช้ที่ไหนบ้าง วิชาระดับอุดมศึกษาเอาไปใช้ที่ไหนบ้างแทบไม่ได้ใช้เลย แต่มันก็เป็นปัจจัยที่สำคัญแต่ว่าเราอย่าลืมจริยธรรมว่าถ้าหากว่าเรารักเขา ถ้าเรามองเด็กทั้งหลายเป็นลูกของเราเนี่ยนะหวังความสุขความเจริญของเขาก็คือแนะนำว่าเขาควรจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรเขาควรจะคบใครอะไรอย่างไรเป็นต้นส่วนวิชาการทั้งหลายๆอย่างเนี่ยนะเขาจะค่อยๆหาต่อไปในอนาคตทีนี้ครูทั้งหลายถ้าเข้าใจผิด ก็ไปเน้นว่าให้วิชาการมันเน้นเกรดใช่ไหมใครบวกลบคูณหารเก่งอะไรเก่งดีไม่ดีบางทีใช้นิดเดียวเนี่ยนะ วิชาการหลายๆอย่างก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตบางส่วนของชีวิตเท่านั้นเองเราก็สังเกตดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้เช่นคนรวยคนมีตังคนที่ใช้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นเนี่ยพวกนั้นคือคือเก่งวิชาการทั้งหมดเลยใช่ไหม เนี่ยเราบางทีเราก็ต้องไม่ลืมไม่หลงประเด็นไม่หลงประเด็นว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกเขาต้องการอะไร เขาควรจะได้รับผลอย่างไรมันคนที่เป็นครูอย่างครูระดับพระพุทธเจ้าจึงวางว่า ประโยชน์ความสุขในปัจจุบันชาตินี้เนี่ยนะแบ่งตามวัยเลยเนี่ยปฐมวัยเขาควรจะมีชีวิตอยู่อย่างไรมัชฌิมวัยการครองเรือนการครองชีพของเขาควรจะเป็นอย่างไรบั้นปลายชีวิตควรจะเป็นอย่างไรชาตินี้เป็นยังไงชาติหน้าตะวิก แล้วเป็นการวางโครงสร้างโน่นให้เขาบรรลุมรรคผลในที่สุด เขาวางโครงสร้างให้ในที่สุดเขาได้บรรลุมรรคผลตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นจากวัฏฏะมันรูปแบบการวางของพระพุทธเจ้าจึงเป็นการวางวางตามมงคลนั่นแหละโยมพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยพระองค์สอนตามมงคล